ตัดสินใจเอาทองจากคอน้องสาวชื่อนารีพุทธรอดไปขายที่อำเภอมัญจาคีรีได้ตังค์มา 2,000 บาทกำตังค์ 2,000 บาทเข้ากรุงเทพถ้ากูไม่ได้ดีกูจะไม่กลับมาเหยียบบ้านนาคาอีก สัญญากับตัวเองและแม่ว่าถ้าลูกสำเร็จลูกจะเรียนหนังสือให้ดีที่สุดแล้วจบมานะจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดความผิดพลาดก็เกิดขึ้นอีก เพราะอะไรครับ ได้ทำงานที่บริษัทซีเกตเงินเดือน 8,000 เป็นวิศวกร นะ ได้ให้ทองแม่2 บาทใส่อวดชาวบ้านทั้งบ้านเลยแก2 บาท ได้ให้ตังค์แม่ใช้ไม่ถึง 20,000 บาท นะครับซื้อบ้านอยู่รังสิต บอกแม่ว่า เดี๋ยวหนูจะพาแม่ไปเที่ยวต่างประเทศ เดี๋ยวหนูจะพาแม่ไปดูบ้านหลังใหญ่แล้วหนูจะออกรถใหม่ด้วยนะหนูจะต้องทำให้ดีที่สุด แต่วันแล้ววันเล่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่อยากไปพัทยา ก็คิดว่าอยากจะให้แม่ไปสิงคโปร์ฮ่องกงตอนนั้นก็ไปญี่ปุ่น โรงงานมันส่งไปไม่มีตังค์ไปหรอกเป็นวิศวกร นะ เดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว คอยสิพาไปสิงคโปร์ฮ่องกงหรอกน้องสาวก็เขียนจดหมายไป นะครับว่าแม่ก็อยากจะไปพัทยาเพราะคนอีสานเนี่ยไม่เคยเห็นพัทยาท่าน ขนาดใครไปพัทยายังเอาขวดกระทิงแดงให้เขาใส่น้ำมาให้ดูเลย อันน้ำทะเลมันเป็นจังซี่สิมันเข้มจังซี่ติสันวะ แม่ก็อยากไปคนนอกไม่รู้เมื่อไหร่แม่จะตายก็เขียนมาพาแม่ไปพัทยาหน่อยลูกเอ้ยนะครับไม่รู้เมื่อไหร่แม่จะเสียชีวิตแม่จะตายย่ำใดแม่สิตายก็ไม่รู้บักละพาแม่ไปนะเขียนจดหมายก็ไปให้น้องหน้ารีบพุทธรอดเป็นคนเขียนไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขียนจดหมายมาบอกน้อง เดี๋ยวกลับไปจากญี่ปุ่นคราวนี้จะพาแม่ไปสิงคโปร์ฮ่องกงเดี๋ยวไปทำพาสปอร์ตเลยเชื่อไหมครับ ผมต้องเดินทางกลับจากญี่ปุ่น เพราะแม่ผมเสีย ทะเลยังไม่ได้ไปเลย แล้ววันนี้ อรหันต์ที่ดีที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ใครไม่ดูแลพ่อดูแลแม่เนี่ย ผมว่าถึงได้รับบาปถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้เวลาไปทำสังฆทานนะมีแต่มดแต่แมงมากินไม่รู้ว่าตัวไหนคือนางจันทีพุทธรอด ตัวไหนคือนายเคนพุทธรอดมองไม่ออกไอตอนที่มีชีวิตอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรวยคนนี้คนคอยเอาเดี๋ยวจะค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปรอจนวันตาย ท่านไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ ถ้าสิ่งที่ท่านทำไม่สามารถสานฝันให้ท่าน และคนที่ท่านรักได้ ลองตัดสินใจกับทองรวงข้าวดูสิครับ ถ้าท่านพร้อมที่จะ change แบบไม่ได้ นะครับถ้าเราทำถูกเวลาถูกบริษัท ปีหนึ่งก็รวยได้ No time no choice do it now yes we can ทุกท่านลุกขึ้นครับ ถ้าวันนี้ ท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ ท่านจะมองออกว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันคืออะไร ทำไม ผมต้องมาช่วยท่านธนพัฒน์ ช่วยท่านธนพัฒน์ จริงๆก็คือช่วยตัวเองจริงๆก็คือช่วยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของพวกเรา ที่เป็นชาวไร่ชาวนามาตั้งแต่เกิด วิสัยทัศน์คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นอยากจะเป็นอยากจะมีวันนี้ท่านต้องมี ท่านมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าหรือไม่ ท่านมีโอกาสแล้วหรือยัง วันนี้ท่านทัศนคติเป็นบวกไหม ท่านมีความเชื่อไหมว่าท่านทำได้ ท่านสัญญากับตัวเองได้ไหมว่า10 ล้านฉันจะทำ ฝันของท่านคือ สุดยอด ท่านกล้าไหม ท่านกล้าที่จะลงมือทำไหม ท่านกล้าท้าทายตัวเองไหม ท่านกล้าทำงานเป็นทีมไหม one man show ไม่มีในโลกนี้ทีมเวิร์คคือสิ่งที่สำคัญ และต้องอาศัยความพยายามของทีมด้วย ลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะลูกค้าภายใน downline sideline upline ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน วันนั้นเราก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ วันนี้ถ้าอาจารย์ถามว่า Can you do it ความหมายก็คือว่าคุณทำได้ไหม ให้พวกเราตอบว่า yes I can 3 ครั้งนะครับพร้อมๆกันโอเคไหม ตั้งใจนะครับมือไม้นะครับเต็มที่นะครับนะฮะคอหักไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะฮะ Can you do it? Can you do it? Can you do it? ต่อไปอาจารย์จะถามครั้งเดียวและให้พวกเรา yes I can ต่อเนื่อง3 ครั้ง Can you do it? ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ พวกเราดีไหม สินค้าเราดีไหม บริษัทเราดีไหม ประธานดีไหม Can you do it? Can you do it? Can you do it? ฝันของท่านคือ ตะโกนตะโกนเข้าไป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 เข้าไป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  Can you do it? Can you do it? Can you do it? ขอบพระคุณทุกท่านครับ
กับ สุดยอด Change or Die
หากชี
วิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้